ลอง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  ลองดู เคี่ยวไปเรื่อยๆค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆยังยังยัง
อีนี่คนลุก
ยัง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 ไม่ยัง
เฮ้ยอร่อยมาก
นี่แม่ทั้งหมดอ่ะ
ยังดาลงดาราขายมาหมดมีหนูสองคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ตังค์อ่ะรู้เปล่าพี่นิดยังไม่ได้ตังค์หนูกันเลยอ่ะ
แม่หนูกินไม่หมด
โอ้ยแม่อิ่มแล้ว
อืมมาหนูโชว์เต็มที่เลยเดี๋ยวไม่อ้วกเอาข้างหน้าเออมานี่หนูก็ทำเป็นอร่อยไปก่อนเออ พี่สีเดี๋ยวพี่สีต้องไปนั่งร้องไห้นะลูก
มันต้องใช้เงินพี่สิ
ทำไมอ่ะแม่
อ้าวก็มาแล้วเสียเงินเสียทอง
สบาย
โอ้ยโอ้
สบาย
ยสุดยอดจริงๆเลย
ชอบ พี่สั้นฮียาวแม่
ไม่เคยรู้เลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวดูให้ไปเดี๋ยวไปห้องน้ำไปดูกันแป๊บนึง นาวยูซีมี่ พามาเที่ยวตลาดอต
กอ
ซึ่งเราสองคนเนี่ยถ้าได้ติดตามก็จะรู้ว่าเราสองคนน่ะไม่กินทุเรียน
แล้วที่เราเคยแบบว่าไปถึงจันทบุรี ก็ดันไปกินเฉพาะพันธุ์พวงมณี
อืม
ทีนี้เราก็แบบมันมันยังไม่โดนอ่ะมันยังไม่ถึงอ่ะ
เออ
มันจะต้องกินก้านยาวหมอนทองมันต้องกินอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงหน้าร้อนนะ
เออแล้วตอนนี้แหละที่มันเป็นช่วงหน้าของมัน
ที่มันอร่อย
ที่มันอร่อยที่มันกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฤดูของมันอ่ะ
เออ
ฤดูผสมพันธุ์มันอ่ะ แล้วก็
อืม
<laughs> ก็เลยพาคุณซีมาที่อตกเพราะว่าตอนเด็กๆอีฉันจะกินผลไม้อะไรก็จะต้องมาที่อตก และทำไมคุณจะต้องเอากล้องเข้ามาใกล้อีฉันขนาดนี้
ก็มันนี่สวยไงก็จะได้เห็นชัดไง เดี๋ยวลองดูว่ากินได้ไหม
อ๋อ คือ
นี่ดูนี่หุ่นเป็นไง
คือมันไม่ใช่มันซูมนมบ้าบอ
อ่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าไม่รู้เป็นไงไม่เคยมาเหมือนกันนะ นี่สวัสดีครับเจ้าของร้าน
สวัสดีจ้า จ้า
มาเลยจ๋า
พี่นิดจะบอกว่าพี่นิดได้หลักหนูกันมากสองคนเป็น เอฟ ซี ดูตาตักต่อไปเกี่ยวข้าวร้อยกระทงกระแทงอะไรของหนูนั่นน่ะ บาบอกคอแตกดูทุกช็อตนะว่างๆอ่ะ
ขอบคุณ จ้าแม่นิดมาเลยฮะบอกตลาดอตกนี้ถ้ามากินทุเรียนตอนนี้หน้าร้อนนี่หน้าทุเรียนแล้วใช่ไหมแม่
เออ ใช่ใช่ตอนเนี้ยเป็นเป็นช่วงแบบฟินเลยที่ทำออเด
อืม
ช่วงพีคช่วงพีค
อร์ส่ง เพราะว่าพี่นิดทำส่งตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้ จ้า
ออเดอร์เนี่ยจะต้องเจ็ดโมงอะต้องพร้อมเสิร์ฟแล้วก็แกะส่งสเลปไฮโซขาดน้องซีกับน้องมี่เนี่ยนะที่ยังไม่เคยมา
ฮะ อ่ะวันนี้แหละวันนี้แหละ
เลยจ้าเธอ
ผมจะบอกพี่นิดเลย
แม่
จริง
ผมกับภรรยาเนี่ยปกติไม่กินทุเรียน
เออ อ้าว
ปกติไม่กินแม่
คนทั้งบ้านผมได้กินทุเรียนหมดเลย
ต้องมาร้านนี้
เราอะเคยไปกินมาแล้วแต่ว่าไม่เคยกินก้านเนี่ยหมอนทองก้านยาว
เออ เคยไปกินนี่แม่ไปกินพวงมณี
อ๋อ
กินพวงมณีมาเนื้อมันจะ
กินพวงมณีแต่
อ๋อ
น้อยๆแม่
อันนั้นกินนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่าเดี๋ยวลองกินที่นี่เลย
วันนี้
กินที่นี่เนื้อจะเยอะนิดนึง
แหละเดี๋ยว เดี๋ยวให้ ใช่เนื้อมาก
เนื้อจะหอม
ไม่ใช่นี่มันเนื้อแม่
นี่เนื้อนมไข่ <laughs> เนื้อนมไข่โอเค
<laughs> เออ จริงไม่ได้อายุห้าสิบจริงเหรอ
ใช่จ้ะ
ยังแซ่บอยู่เลยนะ
โอ้ยไม่ได้หรอก
โอ้
โอ้
ทำ
นี่แหมแม่โอ้ยแล้วมีทัดหูหน่อยนะ
ยแม่ทำอย่างนี้แล้วโอ้ ยจะมีทั้งหมอนทองด้วยใช่ไหมแม่แล้ว
จ้าเออ เออเนี่ย
เออ
ก็ก้านยาว
ใช่แต่ตัว top สิบคือหมอนทอง
อ่ะเราก็ต้องลองหมอนทอง
เพราะว่าหมอนทองเนี่ย คนเป็นโรคมะเร็งกินดีมันทำให้มันมีพลังอ่ะ
อ่ามันจริงจริงจริงๆมันเป็นไขมันดีนะ
อ่า
เออเออมาลองมาลองมาลอง
ใช่
แม่นิดมันมันดูสวยมากเลยนะมันดูสวยพี่
มาลอง อะไรอ่ะมันไม่ได้สวยอย่างเดียวเดี๋ยวมันอร่อยด้วย
มันอร่อยเออ
ไม่หมายถึงว่าดูสวยมากคือแม่ค้าดูสวยมากเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวหมดร้านเลยนะจ๊ะ เอออ่ะลองลองลองหนูลอง
จริงนะแม่ นี่ครั้งแรกนะแม่นะ
อ่ะลองลองลองหนูลองลูก
กินไม่ได้แรงมาก
ที่นี่ไม่มีกลิ่นแรงกลิ่นหอมขึ้นจมูก
อ๋อ
พอน้องสีก็ไม่ไม่เคยมาไงแต่ถ้าคนน่ะถ้าเขาเป็นสาวกก็เขาจะไม่พลาดเพราะว่าพี่นิดเป็นหมอเฉพาะทาง
จ้า นั่นแน่
จริงๆไม่มันต้องคุย
คุยซะด้วย เฉพาะทางยังไงแม่
อ้าวรักษาโรคนี้โดยตรงโรคที่กินทุเรียนให้ถึงกินให้ฟินให้ถึงจุดเล
หลบ อ๋อ
ว้า
กินให้ฟินกินให้ถึง
ย
กินให้ฟินเอา
จุด
เออ
ลองดูนะ
ลอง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  ลองดู เคี่ยวไปเรื่อยๆค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ
เนี่ยอร่อยวะ
หนูเคี่ยวไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกหวานน้อยนะหวานน้อย
นี่หวานน้อยเหรอ
เนื้อเบาหวานหนูฟังอันนี้คือเนื้อเบาหวานหวานน้อย
เฮ้ยแม่งอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้อันนี้ยัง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 
อีนี่ขนลุกอีกแล้ว อีนี่ขนลุก
ยัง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 ไม่ยัง
เฮ้ยอร่อยมาก
เฮ้ยแม่ก่อนอ่ะ
ยังดาลงดาราขายมาหมดมีหนูสองคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ตังค์อ่ะรู้เปล่าพี่นิดยังไม่ได้ตังค์หนูกันเลยอ่ะจริง
วันนี้แหละแม่วันนี้แหละแม่
แม่มันอร่อยมากเลยอ่ะมันอร่อยแบบ
อย่า
เฮ้ยทำไมเมื่อ
มาก
ปากอย่าปากหวานนะจ๊ะ
ก่อนเราไม่กินอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆแม่จริงๆเมื่อก่อนผมไม่กินเลยนะจริงๆแบบเข้าใกล้ก็ไม่ได้เลย
มันอร่อยมากอ่ะ
เหรอ
เวียนหัวเลยแม่อันนี้อร่อยมาก
แต่ว่า อยากจะลองดูก็อย่างที่ผมบอกจริงๆว่าคนอื่นเขากินกันหมดแล้วเราไม่กินได้ไงอ่ะ
พี่สีเดี๋ยวพี่สีต้องไปนั่งร้องไห้นะลูก
มันต้องใช้เงินพี่สิ
ทำไมอ่ะแม่
อ้าวก็มาแล้วเสียเงินเสียทอง
สบาย
โอ้ยโอ้
สบาย
ยสุดยอดจริงๆ
โอ้
ชอบ
เลย
ย
ชอบคนมีประสบการณ์แบบนี้แหละ
โอ้โห
จะจูบกันลำบากเลยนะแม่กินทุเรียนจะหึงเลยนะ
เออ
กินทุเรียนหึงมากเลยอันนี้คือเลเวลแรกเหรอ
ใช่เนื้อเบาหวานสำหรับคนเป็นเบาหวานเขาจะกินแบบเบาๆหวานเบาๆหวานเบาๆแล้วก็มีหวานเวอร์
อ๋อ อ่า หวานเวอร์ไหนแม่เวอร์ดูตัวก็ดีละ
ล่ะมา อ่ะลอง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 ติดตามมาตลอดไม่ต้อง
แบ่งกันเหรอคุณ
แบ่งแบ่ง
แบ่งลูกไม่ต้องแบ่ง
แม่หนูกินไม่หมด
โอ้ยแม่อิ่มนะ
อืมมาหนูโชว์เต็มที่เลยเดี๋ยวไม่อ้วกเอาข้างหน้าเออมานี่หนูก็ทำเป็นอร่อยไปก่อนเออเออหน้าสร้างภาพเออ เอออันนี้จะละมุนขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
อันนี้มันหวานขึ้นนิดหนึ่งนะแม่เนาะ
อ
ละมุนขึ้นไปือีก
ม
ละมุน ค่อยๆให้มันได้อารมณ์
เฮ้ย แม่งอร่อยจริงๆอ่ะ
อะไร
เออให้มัน
เออมันไม่เหมือนกันเนาะแม่เนาะ
คนไม่เคยกินอ่ะนี่ไม่เคยกินจริงๆนะแม่มันอร่อยมากอ่ะ
เออเออ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับฝากผู้ใหญ่แล้วทุเรียนของแม่นิดเนี่ยนะกินเท่าไรนะไม่ร้อนคอแต่ร้อนเงินในกระเป๋า
อืม
จริงๆหนูว่าตกข่าวแล้วว่า
อ่ะอ่ะเอากระเป๋าตังค์ออกมากระเป๋าตังค์เอาออกมา
ถ้าผมเลือกตอนนี้นะแม่
จ้ะ
ผมเลือกอันนี้มากกว่าอันเมื่อกี้
แล้วมีหวานฟันนี้อีก
เอาอีกเหรอแม่
ใช่มีละลายในปาก
ละลายในปากไม่ต้องมีฟัน
คนคนไม่มีฟันก็กินได้
กินได้เอ
จริงเหรออืมไง
เออเออ
อบุบปับ
อันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรแม่
อ่ะหนูลอง เขาเรียกครีมมี่
ครีมมี่
ครีมมี่ครีมมี่อ่ะหนูเอาหน่อยนึงหนูกลัวเพราะหนูกลัว หนูกลัวนี้ละลายในปาก
เฮ้ยมันอร่อยคนละแบบเนาะแม่เนาะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
คนละแบบเพราะชอบคนละแบบเลย
มันละลายปากก็จริงแต่ว่าก็ยังคงความอร่อยเพราะมันยังมีความกรอบข้างนอกนะแม่เนาะ
ใช่
แล้วแม่ทำได้ไงให้มันเป็นอย่างเงี้ย ที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่มี มันที่เดียวมันทำได้ไม่สารไม่มีสารกันบูดสารอะไรทุกอย่างเชื่อถือแม่นิดได้หมดเอาไปฝากผู้ใหญ่ได้
ใช
เอ้ยมัน creamy จริงๆนะ
่
กู
แม่
ใช่
ตอบแทนได้เลยเมื่อก่อนนะคนเอาเข้าบ้านไม่ได้เลยอ่ะ
เนาะ เออ
แต่ที่นี่เอาเข้าบ้านได้หนูด้วย
ผมนี่
ไม่เหม็นนะ
หนูหนูมีหนูมีกลิ่นเหม็นไหมหนูมีกลิ่นเหม็นไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีไม่เหม็นทุเรียนแต่ว่าเหม็นโม้มากเลยตอนนี้
ก็ต้องแข่งกับหนูหน่อยแล้วนะ
แม่
เรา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 ลองเบอร์นี้หน่อยไหมเนี่ยเบอร์
เอาอีกแล้วเหรอแม่คือแม่กล่าวว่าใช่ล้มตั้งไปตรงนี้เลยอันนี้
เบอร์ลอง
แม่
เป็นเนื้ออะไรแม่
ลองกินแล้วเดี๋ยวบอก
ลองก่อน
เราไม่บอก เราไม่บอกต้องกินคำใหญ่ๆถึงจะรู้สึกได้
อันนี้ป่ะแม่ที่ปลายแบบขมหน่อย
ใช่
อืมอร่อย
<laughs>
มันก็ไม่เชิงขมนะแม่มันมัน
ใช่มันติด
ไม่มันแค่
มัน
นิดนิดนิด
แบบนิดแบบ
มันจะเป็น
นึง
ถ้าถ้าเทียบกับอันไอ้พวกนี้
ใช่ใช่
ถือว่าอันเนี้ยเผลอๆอันเนี้ยกินง่ายด้วยรสมันไม่แบบหนักไปเนาะแม่
ใช่ใช่
กำลังแบบดีได้กรอบๆได้เคี้ยวใครไม่เคยกิน
เบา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 
ลองต้องลองที่นี่
ทุเรียนนะ
เออ
จุด checkpoint ที่คุณจะมาเบิกเนตรของความเป็นทุเรียนจริงๆอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ได้แล้วแม่
ต้องมาหาแม่นิด
ได้แล้วแม่นะ
มาไม่ต้องซื้อได้มาคุยกับแม่กันสนุกแล้วเอาจริง
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาลองก้านยาวนะ
โอ้ ยมันแล้วมันต่างกันยังไงแม่
มันอย่าต้องกินแล้วแล้วบอกอารมณ์เออกินแล้วบอกอารมณ์เอออ่ะหนูลองหนูลอง
ต้องกินเอง มันทั้งอันเลยเหรอแม่
เออ หนูต้องเคี่ยวไปก่อนนะค่อยๆเคี่ยวนะเคี่ยวให้
เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันอ่ะ
ได้อารมณ์นะ
อันนี้
เออ
กลิ่นนี่แทบไม่ออกเลยนะอันนี้คือก้านยาวใช่ไหมแม่
ใช่อันนี้คือเนื้อไก่ฉีกมันสามารถมีหลายอารมณ์แม่ค้าทำได้ทุกอารมณ์อารมณ์หวานละมุนอารมณ์ไก่ฉีกกรอบนอกนุ่มใน
ฟังแม่พูดงี้ผมฟังแล้วผมคิดดีไม่ได้เลยนะได้หลายอารมณ์เนี่ยราคาราคามันมันขายกันยังไงแม่
มันเป็นที่สวนอย่างทุเรียนหัวดอกที่เราส่งลูกค้าไปเมื่อกี้หัวดอกหมื่นสอง
อ่าแม่ อืม
ที่หนูชิม
จ้ะ
และทุเรียนเออไอแปดพัน
อืม
แปดพันก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งเดี๋ยวไปเที่ยวที่บ้านไปขี่มอเตอร์ไซค์แรลลี่ได้
อืม
เอาค่ะแม่
เลยในสวนในสวน
ในสวนสวนแม่อยู่ไหน
ที่สวนไหนนะจังหวัดอะไรอ่ะ
ระยองระยองไอ้หนูระยอง
อยู่ระยอง
ระยอง
ระยอง
ฟังจากน้ำเสียงอ่ะมันแยกไม่ออกเหรอ
ระยอง ลองฟัง
ที่สั้นที่ยาวแม่
มันมีสั้นยาวใหญ่มีหมดแหละ
มีอ่ะแล้วของแม่
ไม่เคยรู้เลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวดูให้ไปเดี๋ยวไปเอาเครื่องไปดูกันแป๊บนึงแม่แล้วไอ้ไม้เท้ากายสิทธิ์มันเชื่อได้เปล่า
เราไม่เชื่อหรอกมันใช้ไม่ได้หรอก
นี่เห็นไหมแม่ค้ายังพูดเลย
เขามั่วไปงั้นแหละ
แล้วแม่ทำยังไงแม่
ก็ใช้มีดเขาเอาเนี่ยมีเตรียมไว้ให้หนูแกะด้วยหนูอย่า
แบบนะ
อ๋อ
ลืมนะ
ไม้นี่ไม่เชื่อแต่เชื่อมีด
เออ มีดเนี่ยคืออาจารย์เราเลยแหละ
ไม่แค่นี้เหรอแม่
ใช่แค่นี้แหละอันนี้นะ
โอ้โห
โอ้แม่เอ้ย
แม่
อ่ะมาลอง
อ๋อต้องเคาะอย่างงี้ต้องเคาะอย่างงี้
อันนี้คือ
ให้หนู เออ
อันนี้ คือทุเรียน
ซีศิวัฒน์อ่ะ
เนี่ยเอาขอยืมหัวมาเคาะ
เออเอออ่ะ
ไม่ทำหรอกลูก
อ่ะเราหนูลองเคาะอันนี้สิอ่ะลองเคาะสิ เออปุ๊บฟังกันไหม
ก็เหมือนเหมือนกัน
ขอ
อ่า
นะแม่
เคาะหน่อย
อ่าอ่าลองสิเดี๋ยวจะบอกนะจับมันแน่นๆนะแล้วเสียบไปอย่างนี้เลย
จ้ะ
ย
นะ
หุย
าย
เนี่ยเสียบอย่างเงี้ยนะ
อุ้ย
เนี่ยเสียบ
แม่ไม่ต้องใส่ถุงมืออะไรเลย
โห
ไม่ต้องไม่
เหรอ
นี่ไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลยนะเนี่ย
ต้อง อย่ามีเรื่องด้วยเด็ดขาดเลยไม่ได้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 
ไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลยนะเนี่ยแม่
ไม่ได้เลยแหละเนี่ยนะ นี่อันนี้เฉือนให้หนูแบบซอฟต์ๆนะแบบว่าเอาช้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 าๆเลยนะเอาช้าช้าๆ
ที่แม่แบบรู้เลยนะตรงไหนนะ แต่ละ
เอากระดาษมาหนูกระดาษมาเร็วนี่เอานี่เอาเลย
เออสวย
โอ
อ่
้สวยเลย
มาก
าอ่า
อะเจ็บไหมแม่เดี๋ยวนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
ไม่เจ็บแม่ประสบการณ์งานมันแหม
ธรรมดาแต่แต่ถ้าเจ็บอะถ้าเจ็บจะหยุดไหม
อุ้ย สบายสบาย
แม่ปอกทุเรียนหรือปอกแอปเปิลวะเนี่ยทำไมมันดูง่าย
เออ
เออ
จังเลยอ่ะโอ้
พอเหอะพอ
โอ้ ย
สวยงา
เหอะ
เฮ้ยสวยมาก
ม
พอเหอะพอเหอ
โอ
ให้ญ่ม
ะ
สวยงามมากสวยงามมากโดยปกติแล้วแม่
าก
ต้องรีบมาจองอะไรไหมฮะ
ต้องจองเพราะว่าทุเรียนอ่ะบางทีอ่ะเขาเห็นว่ามันมีมากอ่ะมันไม่ใช่เนื้อเขาชอบหวานละมุนเนี่ยถ้าเกิดมาหวานละมุนมันหมด
อ๋อ
หนูจะมาเซอร์ไพรส์พี่นิดเนี่ย
อ๋อ
เออไม่ได้นะ
เออ
หงายท้องตึง มาไกลแล้วโชะ
<laughs>
เซอร์ไพรส์กลับเลย
แล้วพาเพื่อนมาจากเมืองนอกไงโอ้โหแทบร้องอ่ะ
เซอร์ไพรส์
มันก็เลยว่าเออมันต้องจองมันก็เลยเป็นการที่ว่าเฮ้ยมึงจองกันยังมึงจองกันยัง
เออต้องจองนะไม่จอง่หมดนะเอองั้น
ใช ใช่ มันก็เลยเป็นแนวนี้ไปเลย
แม่
จ๋า
ปกติแม่ตื่นกี่โมงเนี่ย
อันนี้สายเจ็ดโมงแต่
เจ็ดโมงนี่สายแล้วเหรอ
เจ็ดโมงต้องส่งของแล้วคนก็จะสั่งเราอะ
สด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 
จ้ะ
บ่ายสองโมงไปที่ไหนบ้างไปรามอินทราไปสุขุมวิทบ่ายสามเอาไปกี่กล่องกี่กล่องเซเลบไฮโซบางทีเขาไม่ว่าง
อืม เขาก็ไม่ได้มาที่นี่ใช่ไหม
เออเขามาไม่ไหวบางทีรอคิวนาน
เขาจะโทรมาสั่ง
ใช่
โทรไปจีบแม่ได้ไหม
จีบได้แฟนฉันตายแล้วนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเพราะว่า
<laughs> มีที่อื่นไหมแม่มีสาขาอื่นไหม
ไม่มีมีไม่ได้ไอ้นี่มีไม่ได้
ทีนี้
อืม
มีแล้วเดี๋ยวมันเจ็บปวดมันมีที่อื่นมาแทรกแซงแล้วมันจะลำบาก
อ๋อของอร่อยที่เดียวพอ
ที่นี่แล้วมากันทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
ถ้าไม่มีเวลาโทรมาเดี๋ยวไปส่งให้
ใช่
เลิศ
คนหนึ่งซื้อห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเมื่อกี้หนูมาไม่ทันไง
จ้ะ
ซื้อฝากผู้ใหญ่ต้องของดีเลิศดีเลิศหาไม่ได้เหมือน
เออใช่อ่ะ
คือถ้ามาที่นี่คือ
แบรนด์เนมเป็นแบรนด์เนม
อ่าเป็นแบรนด์
นี่ถ้ากระเป๋าเขาเรียก Hermes
ใช
อ่า
่
ถ้าทุเรียนหมอนทองก้านยาวต้องเป็นของแม่นิดเท่านั้น
ใช
อ่
่
เพราะมี
า
ใช่
ที่นี่ที่เดียว
ใช่
เอาจริงๆอะคุยหน่อยแม่เอากี่กิโลเยอะกี่โลเป็นร้อยโลไหม
เยอะ ใช่ใช่นี่แหละขายเสียงเนี่ยขายแรงงานเนี่ยขายเสียงเนี่ยปากเนี่ยเป็นเงินเป็นทอง
<laughs> อ่า
ไม่ต้องไปเล่นของขลังจอมขมังเวทไม่ต้องอันนั้นมันไม่ใช่เงินมั่นคงอันเนี้ยมันเป็นเงินมั่นคง
ลอตเตอรี่มีไหม มีเล่น อืม นี่
อันเนี้ยมันเป็นเงินถาวร
อืม
แรงงานของเราได้แค่ไหนก็แค่นั้น
เราสร้างมา
อ่า
แต่อันนั้นเงินมันเป็นลาภลอยไม่ได้มันลอยไปลอยมาเราจับมันไม่อยู่หรอก
อืม
อืม
เราไม่ต้องไปห่วงหรอกว่าทำดีจะได้ดีไหมเราทำไปเถอะเดี๋ยวมันได้เองทำเองขายเองอ่ะผลิตเองเราขายเองอ่ะ
อืม อืม
เรารู้ทุกกระบวนการหมดเนี่ย
อืม
คือเราไม่มีไปอ่านสคริปต์อ่านอะไรหรอกเราไปของเราแบบนี่เลย
ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดอืม
ใช่ เราอันไหนยังไงเราเรียนรู้หมดไง
อืม
มันก็เลยแบบว่าเขาก็เลยให้เราอ่ะเป็นแบบอย่างที่ดีของเกษตรกรเออ
เมืองนอกเมืองนอกอ่ะต้องนั่งเครื่องนั่งอะไรมากินน่ะ
เออ ใช่ใช่
ไม่เดือดได้ไงเพราะนั้นคนไทยเราก็ต้องสนับสนุนนะอะไรดีก็ต้องบอกต่ออะไรดีก็ต้องลองมาชิมดู
ใช่ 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 ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนนะเราแกะทุเรียนวันหลายตันแล้วเราแกะคนเดียวเมื่อก่อนเราไม่มีแรงงานแบบนี้เพราะเมื่อก่อนเราจน
อืม จ้ะ
อ่า
เราเป็นเกษตรกรแท้ๆเราเป็นคนจนแท้ๆเลย
จ้ะ
จ้าแม่
เราไม่มีตังค์ไปจ้างใครเรามาที่นี่เราก็แกะเองเลยตันสองตันเราแกะเองหมดเลยอันไปหมดเลย
ไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำ
ไปไม่ได้หรอกไอ้คนนั้นก็หากองไอ้คนนี้ก็สิไปไหนไม่ได้หรอกก็ต้องขมิบขมิบจนฟิตไปหมดนะ
อืม อืม
เฮ้ยจริงๆเชื่อฮะ
ผมไม่เชื่อ จนกว่าจะได้เห็นกับตา นี่ลูกค้าเขามาซื้อเนี่ย
อืม ไอ้หนูเต็มที่เลยนะเดี๋ยวกำลังจีบกันอยู่นะ
ฟัง
ไม่เป็นไรจ้า
ตลาดอตกมีที่เดียวถามเลยว่าถ้ามาร้านที่ขายทุเรียนอร่อยที่สุดในโลก
เออ เออเออ โอ้โห
ในโลก
โอ้โห
ร้านแม่นิดอยู่ไหน
เออ
เออ อยู่หน้าโครงการหลวงนะจ๊ะ
มากเลย จ้าเดินมาง่ายมากเลยแป๊บเดียวนะไม่พ่อซื้อทุเรียนเสร็จแล้ว
เออ เออ ใช ใช
ก็แวะไปซื้ออย่างอื่นผลมงผลไม้นะอาหงอาหารแม่ค้าอะไรก็น่ารักนะอาหารอร่อยที่นี่ฝากไว้ด้วยกับร้านนี้ของแม่นิดนะครับขอบคุณมากเลย
่ ได้หมด ได้หมด ได้หมดได้หมด ค่ะ จ้าจ้า
มากเลยค่ะแม่
น่ารักมากน่ารักที่สุดเลยนะฮะ
จ้า จ้า จ้าจ้าโอเคเลยโอเคเล
น่ารักมากอร่อยจริง
ย ดีใจมากๆเลยนะ
ของดีจริงต้องนี่ร้านน้องนิดระยองฮิ
เออ โน่โน่หนูเห็นไหมแบมือขอตังค์ทั้งวันน่ะนะ
ระยองฮิ
<laughs>
นะแบมือขอตังค์ทั้งวันเลยอะหนูหนูดูดิพี่เล็ก
เอ อ ไม่ได้ให้ผมกับเมียเป็นพรีเซนเตอร์แต่แม่จะเป็นเมียอีกคนหนึ่งของผมครับ
เฮ้ยขายหน่อยขายขาย
โลเท่าไหร่นะจ๊ะแม่
หมื่นสองจ้า
เออโล จะถ้าลูกค้าสวยแบบนี้เอาไปเลยจ้ะอยากให้เท่าไหร่ก็ให้เลยจ้า
อานาโอ้โห โอ้โห เฮ้ย
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้หนูไอ้หนูเออ
ตกตกใจเมียอยู่ข้างหลัง